แล้วการที่เรารู้ว่าเราจะจบแค่ไหนทำให้เราไม่ไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับเคสมากเกินไปนึกออกไหม คือบางทีเรากอดรัดคือไม่อยากให้เขารีบวางอะ่ะเรารู้สึกว่าเอ็งจะต้องคุยกับกูจนกระทั่งเอ็งเลิกการพนันอ่ะ แต่ในความจริงนี่คือปัญหาพฤติกรรมสุขภาพมันไม่ใช่คนที่ อะไรล่ะญาติเสียหรือว่าตัดขาซึ่งคนเหล่านั้นเนี่ยเป็นคนที่ต้องการ supportive คุยกันนานแล้วเกิดความรู้สึกที่ดีเห็นชัดๆใน session ถูกไหม คุยกันแล้วร้องไห้น้อยลงเกิดความรู้สึกที่ดีขึ้นเกิดกำลังใจในการวางแผนดำเนินชีวิตต่อไป มันเห็นใน session เดียวได้ แต่พวกการพนันดื่มสุราพวกนี้ เราต้องตั้งความหมายที่เป็นไปได้ด้วยนะไม่งั้น counselor จะเป็นไงฮะเกิดภาวะท้อแท้ เบื่อหน่ายกับการคุยกับเคส โอเคแล้วก็มีการ การวางแผนไปแล้วนะฮะมีการสรุปและกรณีของนัดหมายเนี่ยเราใช้กรณีที่มันเป็นสายที่มีการ follow up นะครับแต่ถ้าเราไม่มีขั้นตอนนี้ก็ไม่ไม่ต้องมีการ follow up แล้วแต่เคสนะครับ คือสายบางสายอย่างที่เรารู้กันว่ามันจะต้องมีการติดตามผล แต่กรณีของ เคสที่เข้าสู่กระบวนการศึกษาก็จะมีเบอร์โทรศัพท์และขออนุญาตติดตามนะครับนั้นก็จะเป็นกระบวนการที่เดี๋ยวเราเราคงจะทำให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งไปนะครับ ครับอันนี้คือเอาคำที่เราคิดว่า คร่าวๆมันเป็นแบบนี้นะ short term ก็คือจบ session สามสิบนาทีเกิดอะไรขึ้น พอใจไหม สเกลเป็นไง ความตั้งใจในการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไง เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมยังไงนะครับ ซึ่งประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ต้องรีวิวเหมือนกันนะว่าเราจะวัดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร โดยที่เราไม่ได้วัดตั้งแต่เริ่มต้น session อันที่สองคือ long term outcome ซึ่งอาจจะมี short term เอ่ออาจจะมี short term ระหว่างกลางนะ short term ก็คือสองอาทิตย์นะครับ แล้วก็สามเดือนเป็นตัวหนึ่งที่เขาชอบวัดกัน แล้วตัวที่ดีมากก็คือหนึ่งปี หนึ่งปีจะเป็นตัวเลขที่เหมือนยาเสพติดนะนึกออกไหมยาเสพติดเราวัดสุดท้ายกันที่หนึ่งปีหนึ่งปีถ้ากำไม่กลับไปเสพซ้ำ เราถือว่าเลิกได้ แต่กรณีการพนันเนี่ยเหมือนกับกรณีสุราเราไม่อาจวัดที่การเลิกซะทีเดียวได้ไม่งั้น success rate อาจจะเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณวัดที่การลด การพนันลง success rate อาจจะกลายเป็น ห้าสิบ ซึ่งเรื่องนี้เป็นประเด็นที่เราต้อง เอ่อ เคลียร์เรื่องของการวัดผลด้วยว่าเราจะวัดกันที่การเลิกหรือการลด ซึ่งผมมองว่ามันคงจะมีทั้งสองอย่าง แล้วก็สำหรับบางท่านที่มีความสนใจเป็นพิเศษนะครับ กรณีศึกษาก็อาจจะลองพิจารณาดูได้นะครับ อาจจะลองคิดขีดเขียนเขียนดูนะครับ ที่จิตเวชสงขลา เราเพิ่งทำหนังสือเล่มหนึ่งจบไปก็คือเป็นหนังสือเกี่ยวกับประสบการณ์การใช้ เอ็ม ไอ ในคลินิก เอ็น ซี ดี และ บี เอ็ม ไอ มี story เกี่ยวกับคนอ้วนต่างๆในเล่มนั้นนะฮะ ถ้าพวกเราสนใจผมจะส่งไปให้นะฮะ เป็นเรื่องของคนอ้วนน้ำหนักประมาณเป็นร้อยอะไรประมาณนี้ แล้ว counseling counseling นะฮะ บวกไปกับแนวทางเดิมที่เคยใช้กันอยู่ แล้วก็ติดตามเคส แล้วก็เกิด story ต่างๆที่น่าสนใจมากมาย แต่นั่นคือขั้นต้นๆของการศึกษาวิจัยนะ มันออกมาเป็นกรณีศึกษา แต่ถ้าเราจะวัดผลว่าลดได้กี่โล อันนี้เป็นอีก step หนึ่งละ ซึ่งในกลุ่มของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย เราก็ตกลงกันไว้แล้วว่าเขาจะส่งคนมา อบรมแล้วก็ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้สามารถสรุปได้ว่าคุยแล้วน้ำหนักลงประมาณสักกี่โลหรือกี่เปอร์เซ็นต์ กี่กิโลกรัมเปอร์เซ็นต์นะฮะประมาณนั้น โอเคนะครับ อันนี้คือแบบบันทึกที่เราร่างกันไว้นะฮะ ซึ่งผมคิดว่าบางอย่างเป็นเรื่องที่เรามีอยู่แล้ว แล้วก็บางอย่างเป็นเรื่องที่เราเพิ่มเติมเข้าไป แรกๆมันยังไม่ใช่เชิงระบบไม่มีคอมพิวเตอร์หรอก เราก็บันทึกใส่กระดาษก่อนแล้วก็เก็บนะครับ ติดตาม นะครับ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวคงจะ หลังจากเคลียร์ทั้งให้มันง่ายแล้วก็ทั้งเป็นไปได้ด้วย ก็คงจะส่งต่อให้พวกเรานะครับ ภายในเวลาหนึ่งเดือนนะ ก็คือประมาณพฤศจิกายนนะ เราก็น่าจะมีเครื่องมือตัวนี้เพื่อทดลองใช้ หวังว่าคนคงไม่ลืมไปก่อนนะว่าเรามีสายด่วนการพนัน <laughs> นะครับ อันนี้เป็นหน้าที่ของผู้บริหารละ ว่าทำยังไงถึงจะทำให้เกิด เกิดอะไรนะ เขาเรียกว่าเกิดความต้องการในระบบบริการหรือในสังคมนะครับ และก็น่าจะทำให้กรมสุขภาพจิตมีงบประมาณบางส่วนจาก สำนักงานกองสลากมาใช้ในการพัฒนางานด้วยนะครับ ก็คงโอเคละ นี้ในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยพอดีเมื่อกี้ตอนที่ฝึกกันในกลุ่มเนี่ยเราไม่ได้พูดถึง เคสในกลุ่มนัก เพราะว่าเราคุยกันกับวิทยากรแล้วเนี่ยก็คิดอยู่เหมือนกันว่าการให้เล่าในกลุ่มใหญ่เนี่ยมันจะทำให้รู้สึก อะไรอะ ตะขิดตะขวงใจหรือไม่นะครับ ดังนั้นจึงขอให้วิทยากรกลุ่มช่วยสรุปเป็นภาพรวมเลยละกัน นะ เพื่อให้ง่ายนะฮะว่าจากการที่วิทยากร วิทยากรกลุ่มเนี่ยได้สังเกตการเกี่ยวกับการฝึกแล้วเนี่ย เจออะไรบ้าง แล้วข้อสังเกตเหล่านี้เนี่ยควรจะไปใช้ต่อเนื่องกันอย่างไรนะครับ ในในกลุ่มของกลุ่มหนึ่งของผมเองเนี่ยก็ พบว่าจริงๆแล้วพวกเรามีทักษะเยอะพอสมควรอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ความเกรงมันอาจจะเป็นอุปสรรคบ้าง แล้วก็กรุณาใช้สไตล์เดิม มากที่สุด ค่อยบวกเอาเทคนิคที่เราเรียนเข้าไป อย่างบางคนเนี่ยผมบอกว่าคุณเป็นคนที่เนิบเนิบนับนาบไปเรื่อยๆเหมือนกับ เหมือนกับรถรถขายก๋วยเตี๋ยวถีบอะ ป๊อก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 ตอนเที่ยงอะนะแกพี่แกไปเรื่อยๆของแกอะ แต่แกสร้างสมรรถภาพได้ ใช้คำถามกระตุ้นได้เออ work เว้ย พวกที่เข้ามาในหมู่บ้านน่ะนะป๊อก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 นะขายบะหมี่หมูแดงอะไรประมาณนั้น ไปเรื่อยๆของแกนะเออไปได้เว้ยนะครับขณะที่บางคนอาจจะเล่นๆสักหน่อยนะหรือบางคนอาจจะในแนว บู๊สักนิดหนึ่งไม่เป็นไร ผมว่าสไตล์มันเป็นเรื่องที่แก้ได้ยาก ไม่ต้องไปแก้ แต่เราเติมเอาเทคนิคที่เราเรียนเข้าไปไว้กับ storyline หรือว่ากับแนวทาง skill ที่เรามีอยู่ ผมว่ามันก็ทำให้เราทำงานและมีความสำเร็จที่ดีขึ้นได้นะ อันนั้นคงจะเป็นข้อสังเกตของผมนะครับ คือ มีดีอยู่แล้วใช้ต่อไป เติมสิ่งใหม่ๆเข้าไป มันก็จะดีมากยิ่งกว่าเดิมนะครับ อ่ะกลุ่มสองว่าไงครับ
จากที่สังเกตพบเนี่ยจะพบว่า counselor นะคะจะค่อนข้างมีต้นทุนเดิมของตัวเองที่ดีอยู่แล้วนะคะในเรื่องของทักษะของ Basic Counseling แล้วก็บวกกับการที่เติม เอ็ม ไอ เข้าไปนะคะจะเห็นได้ว่าจุดเด่นของ counselor ทั้ง สี่ ท่านเลยเนี่ยนะคะ หนึ่ง จับ keyword ของคนไข้ได้นะคะว่าพอเขาพูด keyword ตรงเนี้ยนะคะมันตรงนี้แหละค่ะที่เราจะต้องพยายามเข้าไปแหย่เขาให้เขามีแรงจูงใจกระเพื่อมออกมาเขาก็ใช้ได้นะคะเพียงแต่ว่าอย่างบางคนนะคะก็อย่างเช่นว่าใช้ไม้นวมบางคนก็ใช้ไม้หนักหน่อยนะคะก็อย่างที่อาจารย์คุณหมอเทิดศักดิ์ว่าบางคนก็เออเหมือนเหมือนขี่สำล้อค่อยๆไปอะค่ะแต่ถามว่าเอออันไหนผิดอันไหนถูกไม่มีเพราะมันขึ้นอยู่กับบริบทแต่พอหลังจากที่ Client Feedback มาทุกคนก็รู้สึกว่านะคะถูกใจ Counselor มีบางประโยคที่ Client รู้สึกคลิกเลยนะคะไม่รู้แต่พอพูดปุ๊บเออคลิกเลยใช่เลยใช่เลยอันนี้แหละที่มันเป็นจุดสำคัญในชีวิตเขาที่เขาจะต้องทำเพื่อสิ่งนี้นะคะก็คิดว่าในกลุ่มนะคะมีการเรียนรู้ที่ดีและก็คาดหวังว่าน่าจะเป็นเครือข่ายที่ดีของอาจารย์คุณหมอเทิดศักดิ์ต่อไปนะคะ
ค่ะสำหรับกลุ่มที่สามนะคะก็ ก็เอาตัวอย่างมาหนึ่งคู่ค่ะก็ทดลองกันนะคะหลังจากมีการคุยแล้วเนี่ยตอนแรกก็จะจะจับจุดกันไม่ได้นะคะยังหาปัญหาไม่ชัดเจนเนื่องจากมาด้วย เรื่องอ้วนค่ะเสร็จแล้วเจ้าตัวมองว่าไม่เป็นปัญหาแต่ที่มาเนี่ยพ่อแม่บ่น นะคะก็กังวลแต่พอจากการซักไปซักมาคือ เอ่อตัว counselor เนี่ยมีมีประสบการณ์นะคะก็ต้อนไปต้อนมาก็จึงพบปัญหาที่แท้จริงว่าจริงๆเจ้าตัวน่ะเขากังวลนะเพราะน้ำหนักเขาขึ้นเร็วมากในหนึ่งเดือน นะคะแล้วก็มีการย้ำลงไปอีกว่าแล้วถ้าเดือนหน้ามันขึ้นไปเยอะกว่านี้ย้ำย้ำให้เห็นนะคะว่ามันจำเป็นต้องดูแลแล้วเนื่องจากว่าผู้ตัวตัว client เองเนี่ย จะคิดว่าตัวเองไม่อ้วนแต่ในความไม่อ้วนนั้นก็เกิดอาการข้างเคียงค่ะก็คือเอาแต่นอนไม่ทำอะไร นะคะพอตอกย้ำว่าเออเมื่อไม่ทำอะไรเนี่ยมันจะขึ้นอย่างเร็วเนี่ยก็จะกระเตื้องค่ะ ทีนี้หลังจากจากจบไปแล้วเนี่ยก็ลองให้คนในกลุ่มเสริมว่ามีอะไรจะสอบถามกันเพิ่มเติม ปรากฏว่าแต่ละคนนะคะตอนให้ทดลองทำเนี่ยจะจะดูเหมือนไปไม่ถูกต้องนึกต้องอะไรเงี้ยแต่พอแบบเปิดฟรีนะคะถามกันใหญ่เลย เข้าเป้าหมดด้วยนะคะทั้งกระตุ้นทั้งย้ำเตือนจนเจ้าตัวเนี่ยเขา เขาเปิดเผยตัวเองนะคะแล้วก็ตั้งใจที่จะกลับไปลดน้ำหนักค่ะ คุณค่ะ
ค่ะสำหรับกลุ่มสี่นะคะเขาเรียกว่ากลุ่มดีเลย์ <laughs> ทุกครั้งที่ฝึกทำให้เราเห็นนะคะกระบวนการการใช้ทักษะ นะคะมากและพวกเราของกลุ่มสี่นะคะ รู้สึกว่าเรามีต้นทุนดีอยู่แล้ว การใช้ทักษะแม่น นะคะเออ เราใช้เวลาในการฝึกค่อนข้างที่จะ นาน เพราะว่า เออมันเป็นการฝึกนะคะแต่จริงๆเวลาเอาไปใช้ค่ะ ไม่ต้องไม่ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงอยู่แล้วในกลุ่มคุยกันนะคะสั้นๆก็คือใช้ บี เอ กับ บี ไอ เคสของเราเป็นเคสพนัน นะคะ เออซื้อค่อนข้างเยอะ นะคะซื้องวดที่แล้ว ห้าพัน ไม่ถูก นะคะ เออนี่เราขอเก็บเป็นความลับแล้วกันนะคะว่าใครนะ <laughs> ในกลุ่มสำหรับ ที่กลุ่มอื่นอยากรู้นะคะเราก็ไม่บอกนะ <laughs> อยากรู้ต่อไป นะคะ เออสิ่งที่ คิดว่า พวกเรา จะไปใช้ให้ชำนาญมากขึ้นมันก็ควรจะมีพื้นที่ นะคะ น่าน่าจะเอาไปใช้ได้มากทีเดียวสำหรับกลุ่มนี้นะคะทุกคนก็ เท่าที่อบรมมานะคะ มีเจ้าหน้าที่กรมสุขภาพจิตของเรานะคะต้นทุนดีมากค่ะ ค่ะ
ครับผมว่าไม่ต้องไม่ต้องไปถามใครหรอก ห้าพัน ผมว่าคุณเองก็หลายพัน นะไม่ต้องไปถามใครใครว่าใครว่า ห้าพัน มึงเองนั่นแหละหลายพันแล้ว <laughs> ครับผมว่าเรื่องของพฤติกรรมการพนันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แม้กระทั่งคนใกล้ตัวนะแล้วก็มีดีกรีตั้งแต่พนันแล้วมีความสุขดีสนุกสนานหวังความสุขเดือนละสองครั้ง ไปจนกระทั่งถึงการพยายามหาเงินเพื่อมาโปะหนี้นะครับนั้นดีกรีที่อยู่ในช่วงที่มันเป็นสีขาวๆนะตามหนังสือนะ หรือออกเทาๆนิดๆนึงนะครับเหลืองนิดๆนึงอย่างที่ ในหนังสือแล้วก็เหมือนกับกรณีของสุขภาพเนี่ยสีเหลืองก็คือสีหรือสีเขียวนะฮะก็คือสีที่มีปัญหาเพียงนิดหน่อยเท่านั้น มันเป็นลักษณะของคนที่ control ตัวเองได้ ถ้าเขามาเจอเราเราป้องกันไม่ให้เขากลายเป็นคนที่เล่นการพนันมากด้วยการให้เทคนิคในการมอนิเตอร์คอย feedback ตนเอง คนที่มีความเสี่ยงอยู่ในกลางๆทำให้เขาเกิดความตระหนักรู้และลดปริมาณการเล่นลง คนที่มีความเสี่ยงสูงคุณอาจจะทำให้เขาตระหนักรู้เพื่อเข้าสู่บริการบำบัดรักษาก็ได้ ซึ่งในอนาคตเราคงต้องมีระบบการบำบัดรักษาสำหรับคนกลุ่มนี้เหมือนกับเรื่องของการบำบัดติดเกมนะคงจะคล้ายๆกันนะครับ ก็การบรรยายในส่วนของ motivational counseling และ motivational interviewing ก็คงจะสมควรแก่เวลาเนาะ มีท่านใดรู้สึกยังสงสัยอีกบ้างไหม มีท่านใดรู้สึกว่าเข้าใจ แจ่มแจ้งบ้าง มีขอบคุณมากเลยนะครับ อ๋อจะถามนะแม่นะนึกว่าจะดีใจแล้วเชียวนะเนี่ย คุณกำลังจะไปไหนแล้วครับ เห็นขยับกระเป๋าหลายรอบแล้วนะฮะ กับก็ถ้าอย่างนั้นก็ทางพวกเรานะครับผมเองอาจารย์นรวรรณอาจารย์สงวนศรีอาจารย์รัตดาก็ขอบคุณทุกท่านที่ขอบคุณอะไรรู้ไหมฮะขอบคุณประการแรกก็คือพวกเรา นำเอาเรื่องของตนเองมาใช้ในการฝึกอบรม ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ผมเองตอนไปเรียนกับอาจารย์มิลเลอร์เนี่ยผมก็เอาเรื่องของตนเองมาใช้เพราะอาจารย์แกบอกว่ามันต้องใช้เรื่องของตนเอง มันถึงจะเข้าใจว่าคนเราเปลี่ยนได้ยังไง ทำไมถึงคิดจะเปลี่ยนคำถามแบบไหนมันสะกิดใจมันทำให้เราฉุกใจคิดแต่ถ้าเราใช้กรณีของเพื่อนของอะไรที่เราได้ยินมาเนี่ยมันไม่ลึกซึ้งถึง ความรู้สึกเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าอะไรที่คุยกันออกจากห้องนี้แล้วจบนะครับไม่ต้องคุยไม่ต้องถามอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันที่สองที่ขอบคุณก็คือพวกเราตั้งใจในการเรียนในการฝึกแม้จนกระทั่งตอนนี้ก็น่าจะเกินเวลาแล้วนะครับ ก็ขอบคุณพวกเรามากนะครับ ขอเสียงตบมือให้กับตัวท่านเอง นะฮะแล้วก็วิทยากรกลุ่มของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับมีโอกาส เมื่อชาติต้องการคงได้มาเจอกันอีก